แม่ยังกระส่องกระจกเข้าหากันครับน้ำหนักส่วนสูงอายุครับ
แต่ที่แน่ๆครับวันนี้ครับต้องมีช็อตน็อกสุดโหดนะครับ จับตาดูให้ดี
กะหวดก้านคอเลยครับ เอาครับ มาแบบรัวๆนะครับกัวยาหัง
มัดวงในเลยครับหนุมานพยายามจะกระชากมาตีครับ แต่ก็ไม่ได้ง่ายนะครับกัวยาหังนี่มีความแข็งแกร่ง โอ้โหมีงัดศอกครับ โอ
เอ้าโดนอะไรครับ
ย แม่ร่วงเลยครับ
โอ้โหหมุนกลิ้งเลยครับ แม่ไหวไหม
โอ้โหเลือดกำเดาเอายังไงครับจบเลยครับจบเลย
โอ้ยเป๋ อยู่เลยครับแม่ใจสู้แต่ว่าอาการไม่ได้ครับ เป่าปูบอก no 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 แล้วครับแม่พี่หมอขึ้นไปแล้วครับ
โอ้แกยัง
ดูไม่ทันจริงๆครับโอ้โห
เดินเซซัดเลยนะครับกัวยาหังครับไปดูภาพช้ากันดีกว่าครับ แม่ลูกนี้ลื่นครับ
ไปสูงไปนิดนึงครับขามันลอยครับ
ไปขวา
โอ
โอ้โห
้ ย ปัก
ไปเจอศอกครับ
ศอกเขาเต็มเต็มเลยครับ นั่นแหละครับ
น้ำมูกน้ำลายนี่กระเด็นไปหมดเลยครับกัวยาหัง
เต็มลักเลยครับโป๊ะเข้าไปศอกปักนะครับแบบนี้ครับ โอ้โห
แม่ลูกนี้ลื่นครับ
ไปสูงไปนิดนึงครับขามันลอยครับ
ไปขวา โอ้โห
โอ้ย ปัก
ไปเจอศอกครับ
ศอกเขาเต็มเต็มเลยครับ นั่นแหละครับ
น้ำมูกน้ำลายนี่กระเด็นไปหมดเลยครับกัวยาหัง
เต็มลักเลยครับโป๊ะเข้าไปศอกปักนะครับแบบนี้ครับ โอ้โห
แม่ลูกนี้ลื่นครับ
ไปสูงไปนิดนึงครับขามันลอยครับ
ไปขวา โอ้โห
โอ้ย ปัก
ไปเจอศอกครับ
ศอกเขาเต็มเต็มเลยครับ นั่นแหละครับ
น้ำมูกน้ำลายนี่กระเด็นไปหมดเลยครับกัวยาหัง
เต็มลักเลยครับโป๊ะเข้าไปศอกปักนะครับแบบนี้ครับ โอ้โห
แม่ลูกนี้ลื่นครับ
ไปสูงไปนิดนึงครับขามันลอยครับ
ไปขวา โอ้โห
โอ้ย ปัก
ไปเจอศอกครับ
ศอกเขาเต็มเต็มเลยครับ นั่นแหละครับ
น้ำมูกน้ำลายนี่กระเด็นไปหมดเลยครับกัวยาหัง
เต็มลักเลยครับโป๊ะเข้าไปศอกปักนะครับแบบนี้ครับ โอ้โห
Perfectly timed elbow for the knockout in round number one. Give it up for the red corner.
เป็นหนุมานสจ.เปียกอุทัยนะครับปักศอกน็อกกัวยาหังนักมวยจากจีนไปได้ในยกแรก